สวัสดีครับ ผมโชคคนบ้านๆนะครับ วันนี้จะพามาดู ทุเรียนนะครับ อายุ 10 เดือนนะครับมาดูใกล้ๆเลยครับตากล้อง เมื่อ วัน อาทิตย์นะครับผมได้ทำการใส่ปุ๋ยนะครับ ที่สูตรที่ใส่นะครับ รอบ กลางเดือนผมจะใส่ ยี่ห้อ หนึ่งนะครับ สูตรปุ๋ย633นะครับ อินทรีย์เคมี นี่นะครับ ก็ได้ทำการตัดหญ้าก่อนแล้วนะครับแล้วก็ใส่ปุ๋ย นี่นะครับแล้วก็ราดด้วย ยังเป็นเม็ดอยู่นะครับไตรโคโดมานะครับนี่ครับ นี่ครับเป็นเชื้อไตรโคโดมาสีเขียวๆนะครับเต็มเลย มาดูการแตกยอดนะครับเนี่ยมันจะแตกยอดแบบนี้นะครับ ครับตากล้องเห็นไหมครับ นี่นะครับ เริ่มแตกยอดนะครับบ้านผมก็เรียกแตกยอดนะครับ แต่บางท่าน บางที่อื่นก็เรียกแตกปลีกันนะครับเนี่ย นี่ครับ นี่ครับนี่ครับ นี่ครับ นี่นะครับ นี่เริ่มแตกปลีนะครับ ก็ใส่ปุ๋ยบำรุงกันได้เลยนะครับของเพื่อนๆท่านใดที่เริ่มแตกปลีแบบนี้นะครับ แล้วก็ ดูแล แมลงนะครับ เพลี้ย แล้วก็แมลงนะครับช่วงนี้ก็เน้นฉีด ป้องกันเพลี้ยนะครับเพราะว่าช่วงนี้แมลงปีกแข็งไม่เข้าทำลายนะครับ จะเน้นเป็นเพลี้ยนะครับจะยอดแบบนี้นะครับเพื่อนๆสังเกตได้นะครับถ้าเพิ่มแตกยอด อ่อนแบบนี้นะครับเน้นเพลี้ยนะครับเพลี้ยไฟเพลี้ยจักจั่นนะครับ ของผมมี เพลี้ยไฟกับเพลี้ยจักจั่นนะครับ ก็สารที่ใช้ก็ บิวเรียนะครับผมใช้บิวเรียอยู่แต่ถ้าเพื่อนๆท่านใดที่ใช้สารเคมีนะครับถ้าเอาไม่อยู่นะเยอะมากก็ ใช้ กลุ่ม6ก็ได้ครับผม จะใช้ กลุ่ม4ก็ได้นะครับหรือง่ายๆก็อะบาเมกตินนะครับมีขายอยู่ท้องตลาดนะครับ อะบาเมกตินนะครับ นี่ครับต้นก็สูง ผมสูง170นะครับก็ประมาณ180 190นะครับ10 เดือนนะครับ ก็ใบก็ไม่ใหญ่มากนะครับของผมนะผมจะเน้น ใส่เน้นทางดินนะครับ ก็ไม่เน้นเน้นทางใบนะครับ ก็ได้อยู่นะ ก็สมบูรณ์อยู่ นี่ครับเดี๋ยวไปดูต้นนู้นต้นนู้นก็รุ่นเดียวกัน นี่นะครับ10 เดือนนะครับ นี่ครับตรงนี้ก็แตกปลีเรื่องกันนะครับนี่ครับ อันนี้โดนแมลงปีกแข็งนะครับ ช่วงวันก่อนนู้นนะครับแมลงกินนูนนะครับเข้าทำลายนะครับ นี่ครับเลยมีก็มีร่องรอย เพียไฟนะครับเข้าทำลายนะครับกลางใบนะครับเนี่ยช่วงหน้าแล้งนะ นี่ครับก็ผมเน้นสารเคมีนะครับผมใช้บิวเรียกับเมทานะครับ นี่ครับอันนี้โดนเพียไฟเล่นงานนะครับไม่ซีเรียสครับผมไม่ซีเรียส นี่ครับ ก็ ยังอาจจะเดินเติบโตได้อยู่นะครับเนี่ยเพียไฟไม่น่ากลัวเท่า เชื้อรานะครับเหมือนใบนี้ไม่มีแล้วนะครับนี่ครับเกลี้ยงไปเกลี้ยง ก็สีก็ประมาณนี้นะครับมันของผมนะ ผมก็พอใจแล้วนะครับเนี่ย สิ่งสำคัญคือให้แตกยอดอย่างสม่ำเสมอนะครับ เหมือนที่ผมทำคลิปก่อนนะครับ การแตกยอดแบบนี้ ใส่สูตร25-77นะครับหรือว่าสูตรตัวหน้าสูงนะ เนี่ยจะทำให้กิ่งเราโน้มลงมาแบบนี้นะครับ นี่ถ้ากิ่งแบบนี้ นี่ครับ เราก็ใส่สูตรเสมอนะครับถ้าเป็นแบบนี้ทุกกิ่งนะครับ นี่แต่ปกติกิ่งนี้ต้องเอาออกแล้วนะครับแต่ว่าผมเว้นไว้ก่อนนะเพราะว่า ดูว่าใบมันยังไม่หนาเท่าไหร่นะครับเพราะกิ่งนี้ผมก็เอาออกไปบ้างแล้วนะครับเนี่ยช่วงตรงนี้ ก็นี่เว้นไว้สังเคราะห์แสงนะครับแล้วก็เดี๋ยว ค่อยมาตัดออก นี่นะครับแตกไปแล้วนะครับเนี่ย นี่แบบนี้ต้องพ่น สารป้องกันกำจัดเพลี้ยนะครับ ของผมใช้อะบาเบกตินนะครับ แล้วก็บางทีก็ไทอามินอกแซมนะครับบวกกันไปนะครับ สลับกันไปบางครั้งก็ผสม บูโฟครับ กลุ่ม16นะครับเพื่อ ป้องกันไข่นะครับ นี่ป้องกันการวางไข่นะครับ นี่ครับ การเข้าทำลายของเพลี้ยไฟนะมาดูใกล้ๆครับตากล้อง มันจะเป็นรอยเส้นแบบนี้กินกลางเส้นแบบนี้เพลี้ยไฟนะครับ เนี่ยครับผม นี่ครับตอนเข้าทำลายช่วงหน้าแล้งนะครับเนี่ย นี่ครับเพลี้ยไฟก็ไม่ซีเรียสนะปกติถ้าว่าไม่โดนเพลี้ยไฟทำลายมันก็น่าจะใหญ่กว่านี้นะครับ นี่ครับใบนี้ไม่มีเจ้าก็ใหญ่ๆนะ ใบนี้ก็โดน นี่ครับ นี่ก็มีนะแต่ก็เห็นเขาจะเจริญเติบโตได้นะครับเนี่ยอันนี้ก็มีนะครับเนี่ย ก็โอเคอยู่ นี่ครับ เพราะผมใช้บิวเรียครับกับเมทาเล็กเซียม คู่กัน เป็นสารชีวพันธุ์นะครับ มาดูทางนู้นเลย มาดูต้นที่ผมปลูกเสริมนะครับเนี่ยต้นนี้ นี่ครับ เป็นต้นเล็กนะครับมันช่วงนั้น ปลูกใหม่ครับ ก็เลย ฝนตกแล้วก็เกิดมีปัญหานะครับผมก็เลยถอนทิ้งแล้วก็มาปลูกใหม่ครับนี่ครับ ก็สวยงามดีครับ ซื้อมาต้นนี้100นะครับ การปลูกใหม่ถ้าเป็นไปได้นะครับเพื่อนๆเห็นไหมครับการ คือเราต้องบังสเลนให้เขานะครับต้นเล็กแบบนี้นะผมทำง่ายๆนะครับนี่วันนี้มันเหลือจาก ครั้งก่อนที่ผมปลูก ต้นรุ่นพี่เขานะครับเหลือไว้ก็ มากั้นมาบังแสงไว้ฟางแสงไว้เขานะครับต้นก็สมบูรณ์ดีนะครับแนะนำเลยนะครับสำหรับคนที่ปลูกใหม่ ถ้ามีกำลังนะ ก็ใช้สเลน พรางแสงให้เขานะครับ ทางด้าน ตะวันออก แล้วก็ทิศใต้นะครับแล้วก็ทิศตะวันตก ทางทิศเหนือนี่ จะคลุมหรือไม่คลุมก็ได้นะครับ ก็ แล้วแต่เลยนะครับ เดี๋ยว คลิปหน้าจะพา ไปดูทาง สวนด้านหน้านะครับอีกทีหนึ่งเดี๋ยวคลิปนี้มันยาวไปเลยนะครับ ก็ขอขอบคุณเพื่อนๆนะครับที่ช่วยกดไลค์กดติดตามแล้วก็ บางท่านก็กดแชร์ทาง YouTube ให้ด้วยนะครับ ก็สุดท้ายนี้สร้างจุดดีมีจุดเด่นเน้นจุดต่างสวัสดีครับ